ถ่ายใกล้ๆเลยครับ
นี่ครับ ของผมนะครับได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ
หมึกผมเองครับผมตักก็เป็นของผมครับ อ้าวล้อเล่นครับอันนี้เป็นของนักก๊อตครับโอ้
ตัวแรกครับ
นี่ครับโอ้โห
อ๋อหน้าไหม
ไซส์จะๆเลยครับ
นี่ครับหมึกหน้าอย่างนี้ครับหมึกหน้าอย่างนี้ครับหมึกหน้าอย่างนี้
GOT_GUNNER โอ้โหหมึกหน้าอย่างนี้นะครับโอ้โห
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้พี่ปล่อยนี่เลยเปิดรอบเลยเปิด
นี่ครับโอ้ย
ล็อก
นะบอยก็โหคู่ผัวเมียเลยนี่ใช่ไหม
นี่ครับ ฝีมือ เชฟตกปลาก็ต้องทำอาหารเก่งครับ
ผลงานของพวกเรา
เสร็จแล้วผลงานวันนี้ครับผม ทำเสร็จแล้ว ปลา ตลาด
พี่บอย
ดีครับวันนี้มาหาตกหมึกนะครับ
เป็นบางวันนะบางวันไม่เข้าโอ้โหอะไรบ้าเลย
อันนี้ทริปเร่งด่วนครับมา พอดีน้าเขาโทรชวนมานะครับ เราเป็น FC เขานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับนี่ครับไต่
เจอกันครับวันนี้
สองยูทูบเบอร์เลยครับวันนี้เดี๋ยวมารอดูครับเขาบอกมีกติกานะครับ
ครับ
ใครไม่ได้หมึกหน้าดำนะครับ
หน้าดำนะ
ผมน่าจะเสี่ยงสุดแล้วหน้าดำ <laughs> เดี๋ยวมารอชมผลงานครับวันนี้ ครับ
ครับก็เนี่ยหมายแรกนะครับผมนี่สายพา จุดนี้เลยนะครับ
ตรงนี้สวยนะหน้าหมึกดีจังเลย
กองหินนะครับผมหินอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นเกาะ
เกาะปลาหมึกครับ
ติดกับเกาะแสมสาร เกาะอะไรครับไต่
เกาะปลาหมึก
อันนี้เกาะปลาหมึกนะ
ชื่อเลยชื่อเลย
อ๋ อนี่ครับทุกคนนี่คือเกาะปลาหมึกนะครับ
โอ้ยหมึกกัดขาหมึกกัดขา หมึกกัดขา
เกาะปลาหมึก
หมึกกัดขาเลยอ่ะ
นี่ตอนนี้กำลังลงกันผลไม้แรกเลยครับน้าบอยบอกหมึกกัดห่ำแล้วครับไม่ <laughs> กัดขาพี่ หมึกกัดขานะ
เฮ้ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
test เสียง test เสียง
เต้นให้เพื่อนๆหน่อย
ใหม่นี้นะครับผม หมายนี้ยังไม่เคยลงเลยนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นข้างล่างน่าจะเป็นกองครับกองปะการังเทียมหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ยเต็มเลย
มันตกลม กาลัง
ใช่
โอเคทุกคน
ตีไปหัวเรือได้ตีไปฝั่งนู้นได้สองข้างเลยพี่
พี่ตมสวยนะ
เอ้ายืนเลย โอ้โห
นั่งไม่ถนัด
เอาที่ถนัดเอาที่ถนัด
เอาเลย ตีนู่นก็ได้ตีไปไหนก็ได้ได้หมดแต่มันรอบทางอ่ะเมื่อวานนี้ได้หมดอ่ะ
โอ้
ครับตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ ลองดูตัวนี้
คิดว่าคุยกับผม
กับโยตัวใหม่นะครับ
คิดว่าคุยกับผม
ชิแมนจากค่ายชิคารี่นะครับ
โหสวยอ่ะ
นี่ สุดยอดตัวใหม่เลยนะ
ตัวใหม่เลย
โฆษณาให้เขาต้องอย่างนี้หน่อยสิน้องเนี่ย ก่อนเราลงเนี่ย
<laughs> หวานมากไหมเนี่ย
ตรงเนี้ยมีตัวโคตรดีเลยเนี่ย
ใช่ใช่เมื่อวานนี้ได้รถถัง
รถถังตรงเนี้ย
ผมเห็นลงอ่ะของหมายไตเติร์ด ใช่ไหม เออได้อยู่ได้ดีอยู่
นับลง
ถ้าลูกค้าขึ้นไต่ถ่ายเป็นรูปให้ผมไหนไม่ต้องคลิปหรอก
โลมันจมกี่วิก็นับลง ปลาก็นับ
อ๋อ
เอาเป็นรูปเลยอ่ะชัดๆอ่ะโอ้โหสวยเลยอ่ะ
เมื่อวานก็เมื่อวานได้เป็น2-3 โลอยู่ แล้วก็แต่ตรงนู้นหมายหินลูกโยนนั่นจะได้เยอะ
นี่ครับมาหมายสองครับหมายสอง หมายอะไรครับนี่หมายอะไรครับ
เกาะแสมสารครับเกาะแสมสาร
ตรงนี้เรียกหมายอะไรครับตรงนี้
เกาะแสมสาร
ครับผม
ถามผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 
เกาะแสมสาร
เขาคุยคนเดียว
<laughs> เดี๋ยวมารอชมดูนะครับ
ครับก็
ไม่เป็นไรปล่อยออกไปปล่อยออกไปปล่อยออกไม่เป็นไรปล่อยออกไป
นี่ครับโอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ปล่อยออกไป
สองตัวแรกสองตัวแรก
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
กอเข้ามากอเข้ามาพอมันหยุด
รู้สึกไงครับ
กลัวมันหลุดสิครับ
ดึงก็ ไม่เป็นไร
ตัวหลุดนะตัวใหญ่นะ
เบียงมาหน่อยไม่ดูแล้ว
เนี่ยมาค่อยๆกอเข้ามาค่อยๆกอเข้ามา
โอ้โหเรียบร้อย
เอา โอ้ฟี่ปล่อยนี่เลยเปิดลอก
นี่
ครับโอ้โห
เลยเปิดลอก เปิดลอกเปิดลอก
แล้วบอยก็โหคู่ผัวเมียเลยนี่ใช่ไหม
ผมเนี่ยค่ะผมเนี่ย
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
ตลาดเปิดตลาดเปิด
มาอีกแล้วครับ
ตลาดเปิดครับตลาดเปิด
ข้างหลังมาอะไรกัน
ตลาดเปิดโอ้โห
โอ้ย
ใหญ่ไหมพี่
ใช้ได้อยู่อ่ะกินได้3 คนอ่ะ โอ้โหโดน
นี่ นะปุ๊กไม่ได้นะปุ๊ก
หายใกล้ๆเลยครับ
นี่ครับ ของผมนะครับได้แล้วครับตัวนึงครับ
หมึกผมเองครับผมตักก็เป็นของผมครับ ล้อเล่นครับอันนี้เป็นของนักก๊อตครับ
นี่ครับสนุกกันใหญ่นะบอยเสียงดังเขาเลยครับ
นี่ครับของนักก๊อตครับ
วางเลยวางเลย
ของนักก๊อต เพราะว่าเราได้ 4 ตัวอุ้ยใส่โทษนะใส่
โอเคคุณผู้ชม ตัวแรกมาแล้วตัวเล็กนะครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวมันจะลื่นเนี่ย
เดี๋ยวลุยใหม่
มาแล้วครับ
นะครับ โอ้โห
ตัวแรกครับ
นี่ครับโอ้โห
อ๋อหน้าไหม
ไซส์จะๆเลยครับ
นี่ครับหมึกหน้าอย่างนี้ครับหมึกหน้าอย่างนี้ครับหมึกหน้าอย่างนี้
GOT_GUNNER โอ้โหหมึกหน้าอย่างนี้นะครับโอ้โห
เย้
คือนักก๊อตบอกว่าตัวเล็กๆไม่อยากจะไปตกอะนะเล็กๆน้อยๆนะ
ก็ปล่อยให้มันเจริญเติบโตไปครับ
ใช่ใช่เอาขึ้นมาเสียความรู้สึกแล้วก็ไปขิงเขา ว่าให้ปล่อย
อันนี้ใส่นี่เนาะ
โอ้
ใส่ไปเลยใส่เต็มป๋องแล้ววันเนี้ย
ค่ะใส่เลยจ้า
หัวเรือนะ
ตึ๊บ
นอนหน่อยครับ
เนี่ยดู
เราแต้มที่5แล้วนะ
เดี๋ยวผมช่วยถ่ายให้ครับ
เราแต้มที่ 4
อันนี้ก็นะปุ๊กนะครับ
อืม
นี่ก็ได้ทำผลงานไปแล้วนะครับไซส์เป้งๆนะครับ ส่วนน้าทองนี่ก็โหไม่ธรรมดาครับ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีทำไมไม่ได้มาทัก <laughs> เอามาทักโดนนี่ครับ
ยัง
โอ้โห
เดี๋ยวกำลังปรับเบรกอยู่ครับผม
ตอนนี้ครับ โอ้นี่ธรรมชาติชลบุรีครับหมายนี้สวยครับ
ไม่เหงาหมายนี้ เองไม่ดู
หมายสวยครับหมายสวยครับ
ดีมาก ไปย่างเลย
เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับ
มันอยู่หลุมนู้นนี่หว่าเห็นแล้วเนี่ยนั่นไซด้วย
ถ่ายพี่ไหม
หมุนเลย โอ้โห
มาแล้วครับ
ตักไหม น่าจะต้องตักนะ
ดึงส่วนปื้ดเลยอะ
ตักครับตักครับ
นักก๊อตอะ
ดูวิ่งสวนแบบ
มาอีกแล้วครับ
โอ้มีแต่ไซส์ตักเราต้องใช้สวิงตักอย่างเดียวเลย
ค่อยๆนิดนึงนะ
โอ้ยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
โหนี่โลกว่ามั้งเนี่ยโลกว่าไหมถึงไหม
เหมือนตาม
โอ้โห
ก็ยกได้เลยครับมันจับเต็ม
เลี้ยงไว้ก่อนไหมครับ
เลี้ยงไว้ก่อนไหมเผื่อมีตามนะ โอ้โหสุดยอด
จับดูครับดูกันจับของมันครับ เต็ม
โอ้เราใส่ถึง
โอ้ดีเลย
ให้นอนนะครับใครสะดวกนอนหัวเรือไปนอนได้นะคะ
หัวเรือถ้าร้อนก็ดึงมาก็นั่งทีเดียว
อุ้ย
เฮ้ยพี่บอยเงียบไปเปล่าเธอ
เนี่ยครับ
พอแล้ว5 แต้มพอแล้ว
หมึกครับหมึกครับ
เฮ้ยน้ำปุ๊กมาแล้วน้ำปุ๊กมาแล้ว
โอ
หมึกมาแล้วครับนี่ครับ
้ย
ตัวเล็กตัวเล็ก
สุดยอดเลย
มีตามไหมมีตามไหม
เอาตรงเผื่อมันโยกตามมา
เรียบร้อย
โอเค
ปุ๊บ
เฮ้ยตลาดเปิดจริงๆเว้ย
ไป
พูดถึงเอา
สงสัยแบตจะไม่พอนะครับวันนี้
ไป มีรบกวนค่ะสบามัน5นะคะ
ติดหนูดเดียวครับรอดครับแหม ใส่กรุบกริบนะครับ
กินเลย
เอ้ามาทำอะไรเนี่ยทอง
ได้
อ๋อมาถ่าย
โทษครับ
สะสมคะแนนบ้างเลยนะ เหลี่ยมนั้นมันไม่ได้ทองเนี่ยมันอยู่ท้ายเรือ
พี่ก๊อตเขาไปไกลกว่าเพื่อนแล้วนะ
สี่ตัวครับ
สี่แล้วเหรอ
สี่แล้วครับ อย่างน้อยก็ สำเร็จแล้วครับวันนี้มา
ได้หมึกตัวเป็นๆนะ
ไปโศกเอาแต่บนเรือตักไอ้ <laughs> ตกปลาไม่มัน
อ๋อ คนละ feel นะ
คนละ feel
คนละ feel กันอย่างนั้นมันดึงขึ้นดึง
โอเคมือถังอีกถังนึงก็คุ้มหัว
โอ้โหตีตักเอาตักเอาร้องโอ้โหสองที่
มาครับ
อันนี้เหรอ
สองที
นี่หมายที่สี่ครับ
เดี๋ยวผมไป
หมุนเลย
ผูกให้ดู
ไก่อึ
โทษนะ
ครับผม
นี่เดี๋ยวผูกให้ดู
หมายสี่ครับหมายสี่
จะแกะง่ายนี่
ลงเลยไหมครับ
ดูนะ
ได้นะครับน้ำตีแล้วนะครับเรือหันเข้าเนี้ย
นี่ดูนะ นี่
ว่า
ถูก
ฝั่งดีนะไม่เข้าตรงไป
นี่
โอ้ยโอ้โห
ดึงขึ้นง่ายเลย
ตีไปข้างหน้ามันก็พัดไปท้ายเรือ
อ๋อ
ครับ
โอ้แต่ร่องนั้นมันหินเยอะนะตีไปเจอตึกเรื่อยเลย
ลองเหยียบเบรกข้างหลังครับ
ครับผม โอเค โทษ
ครับ
โทษนะครับไก่โทษครับ
อ้าว
ค่ะ
ปาร์ตี้หน่อยนะคะ
ครับผม
ตอนนั้นตีตรงนู้นเนี่ยตัวเริ่มเลย สองตัว มาเองเลย
ฟ้าร้อง
ครับหมายที่ เท่าไหร่แล้ว น้าทอง หมายที่เท่าไหร่แล้วครับ
4แล้วครับผม
หมายสี่ครับ
4แล้วเกาะขาม
เดี๋ยวตีเราไม่ต้องใส่ตะกั่วนะ
เดี๋ยวมาดูครับหมายนี้จะได้ตัวไหม
ครับ
ตัวนี้ไม่ต้องใส่ตะกั่วนะ
อ๋อ ไหนบอกตรงนี้ไม่ต้องห่วงอุ้ยหัวนี้สวย
นี่ครับเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนเป็น
ที่วิ่งออกนะไม่น่าจะ
จิกปลาบ้างนะครับ
เดี๋ยวลงให้นะเดี๋ยวลงให้
ครับไหน
ไมโครจิกครับ
เดี๋ยวลงให้ โอ้ยน้ำอาบมี
มาครับไมโครจิกครับลองกันครับ
ลงให้เดียว ไม่ยากหรอก ไอ้น้ำลึกที่ไหนน้ำ
ถ้าปลาอยู่มันเราได้ไหมไหน
ไอ้หลัก ไป
เหรอ
ไอ้หลัด
จับตัวปลาเลยเหรอ
ใช่ถ้ามันมีอ่ะ เดี๋ยวลงให้แป๊บเดียว
เหรอครับไตโอ้
โอ้ยเดี๋ยว
ไหนเขาร้อนเขาแกล้งลงเล่นนะ
คุณมาก
เนาะ นะ
เดี๋ยวผมตามไป
นี่มาแล้วครับ
ลองครับลองครับ
จิกกิ้ง
โทษนะครับ
ใจโยนไปขาดปึ๊ดไงนะ
ครับไต
พอแล้ว
เอา โอ้ยเขาว่ามองหาอะไรวะ
เก็บ
เห็นตกเลยคันน้อยเลย
อันนี้เบ็ดอะไรทำไมมันสั้นโทษได้นะ
น้ำแข็ง
ปลาเช้าเรา
มาแล้วครับลมมาแล้วตอนนี้ฝนมาแล้ว
แกเหมือนกัน เพื่อนผมอ่ะเราก็ดีใช่ไหมเราก็ไม่ได้เก็บเงินเพื่อนแต่แกจะเอาข้าวเรือมั้ง
เดี๋ยวต้องหาที่หลบฝนนะ
เขาบอกมา
อืม
ครับ
หาเหวอะไรเต็มไปหมด
หมายนี้
เอาเหรอไตโอ้ไม่รอด
เนี่
จิก
นะ
ยกลางร่องนี่ก็หลอกกระทุนเยอะนะ
ปลาครับกุศลัด
อ๋อ
นะตอนมันกินของเรา
ปล่อยลงถึงพื้นครับ
มีอย่างเดียวนะต้องเอามีดไปกรีดกระชังมันนะตัวใหญ่นะให้มัน
เคาะขึ้นมาครับ
เหรอครับไตโอ้โหเหรอครับ
แตกออกอ่ะแล้วก็
โอ้
เนี่ยกระชังปลาเป็นพันเป็นหมื่นตัว
นี่ตัวเองเนี่ยคันมันต้องจิกอย่างเงี้ยสั้นๆดีมากเลย
ผมไม่เห็นเลย
ใช่พี่นี่แหละ
คันเรามันคันตก
อืม
เนี่ยพี่ใช่เลย
ใช่ไหมจิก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 อย่างเงี้ยโอ้โห มันง่ายไงครับแล้วเข้ามือด้วยผมว่า
ลงครับ
ไปเข้าหมายแล้วเข้าหมายไม่หลังแล้ว เนี่ยมียาวไปนู่นแหละมีหินยาวไปถึงนู่นแหละเลยนู่นแหละ
น่าจะ 10โลได้อยู่พี่
แล้วก็วิ่งตามต้นไม้แล้วก็ปล่อยลงไปเงี้ยแบบเนี้ยตลอด แล้วแต่ว่าไปเคาะโดนมันใส่ปาก
เปิดแผนที่เจอแล้วใช่ไหมครับพี่ อ๋อ น่าจะประมาณนั้นมั้ง
นี่ครับ
ยังไงตู้ข้าวนะก็เลยตู้ข้าว
ฝนตกครับหนีฝนก่อนครับ
ครับ
หนีฝนก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
มีคนครับน้ำเพียบเลยเนี่ย
มาแล้ว
ขาวโพลนเลยนะก๊อต แต่ว่าเราลุยอยู่แล้ว เป้าหมายเราคือต้องได้ไอ้กุดก่อน
ใช่ครับ
นี่ครับ โอเคครับ
ครับผม เราก็นึกว่า ติกเล้ง
โอ้ครับไต่
วันนี้ผลงานนะทองมีอะไรบ้างคะ
มากเลยครับไต่
<laughs> ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ
ตียังไง
ตีไปแล้วกอ
ตีแล้วโตกินข้อลอย
เออ
หลาดนี่ทั้งตัวเลยกินทั้งตัวเลยนะ
ผมลงไปเอาเลย
แต่ไม่รู้ว่าเรือไต่ขึ้นได้หลายคนนะครับเนี่ย
เหนียว ดึงเลย
เพราะเห็นเคยไปไต่เตยก็ไปกัน3 คนเต็มที่แล้วไต่
ก็แต่สายทองเขาบอกว่า ลงเฟซไปอ่ะกันกี่คนอ่ะ5 คนมั่ง6 คนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่มันไหวอ่ะ
มันไหวไต่
ถามได้เวลาตีมันไหวถ้าไม่มีขึ้นอะไรเงี้ย
ครับผม
แต่ถ้าว่า standard นั้นอยู่ที่ 4-5 คนก็โอเคอยู่นะ
จริงไต่ผมว่า
เพราะว่าเยอะมันก็ ขนาดไม่นี่ยังพันกันนี่ลุงตุงนังเนี่ยนะเนี่ย
สี่คนกำลังดีผมว่าไต
นี่ต้องเต่า 2ตัวติดนะ2 คันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีเฮอ่ะ
อะไร
ดึงเลยหลุดแล้ว
อะไรหลุด
ต้องมีเฮอ่ะไม่ใครใครต้อง โยนทิ้งน้ำมา มันดี
ปลามากินตอนนี้ฮาเลยนะ
แรกผมก็จะเปลี่ยนเรืออยู่ก็เหมือนเดิมเลยแหมเรือคือเรือ
เลือดดิบเลยนะ
ไต่ลำนี้ก็ดีนะไต่
ครับน้าบอยทำอะไรครับน้าบอย
เทแค่นี้แหละ
เบิร์นครับ
เบลอเลยครับโอ้ ลิ้นรัวเลยนะครับ
เบิร์นไฟนะครับนะ เดี๋ยวนะก๊อตลองชิมครับ
ได้ครับ
ลาบ แล้วก็
วันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ลาบปลาหมึกสดครับนี่แล้วก็หมึกน้ำจิ้มซีฟู้ดฝีมือนี่ไต่เราเลยครับ
อันนี้ เราจะบอกเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นนะอาบุริเนาะ
แล้วก็ อาบุรินะโอ้โห
อาบุรินะครับ
แปลว่าอะไรเนี่ยนี่ผมยังเรียนไม่ถึงเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เห็นเขาพาพูดมาอย่างนี้ครับ
A few moments later.
อ๋อ แน่นอนเดี๋ยวมาชิมครับ
ครับผม
ต้องมีเย็นๆสักหน่อยนะ สักกระป๋องอะไรเงี้ยนะ
ครับ
น้ำเก๊กฮวยต้องเข้า
อร่อยดิ
นี่ครับ
สุดยอด
ฝีมือ เชฟตกปลาก็ต้องทำอาหารเก่งครับ
ผลงานของพวกเรา
สุดยอดครับ
เสร็จแล้วผลงานวันนี้ครับผม ทำเสร็จแล้ว ปลาสุกุดตลาด
พี่บอยสำหรับเรือลำใหม่ของเรานะครับใครที่อยากจะมานะครับก็ทักมาที่แคมป์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ไม่น่าเสียโยเลย ตกมาทั้งวันไม่โดน ของหรูไง
ครับทริป วันนี้ก็จบแค่นี้ครับหมึกพอได้ครับ 3-4 โลนะครับปลาก็พอมีตัวครับกุศลาดพอมีให้เล่นนะครับไปพี่วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ฝากติ๊บร่วมแจมครับ
ได้เลยครับนะนักร้อน
อันนี้
กำลังเคี้ยวอยู่เลยเนี่ย
ครับเดี๋ยว
อิ่มอร่อยเลยเนี่ย
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมก็จะไปกดติด
God GUNNER
ครับผม
GOT_GUNNER โอ้โหผมจำชื่อแม่นเลย
นี่ครับมือเชฟเราครับวันนี้
ดูลักษณะนะครับโง่เฮงหนวดเขาจะแหลมๆนิดนะครับเห็นไหมหนวดนะ
มันเป็นโง่เฮงครับของผม
ถ้าจะตามไปตกปลานี่ตามไปที่ช่องไหนได้ครับเนี่ย
ช่องคลอดช่องคลอด
สายหวดครับ
ช่องคลอด
เดี๋ยวขึ้นให้ครับวันนี้เดี๋ยวตามไปดูหมายของเขาได้ครับเจาะหมายได้ครับคนนี้
ใครที่อยากจะลงหมายเกาะสีชังนะครับติดตามผมได้ที่ในช่องสายหวดนะครับเดี๋ยวพาลงเกาะสีชังเข้าหมายเด็ดๆ
อันนี้ก็ ครับผม
น้ำเขียวนะตอนนี้น้ำเขียวนะ
น้ามีหมายเด็ดไหมครับ
หมายเด็ดที่ไหน
แถวๆนี้ครับ
สีช่าง ถ้าใครจะมาแสมสารทักมาได้เลยครับคลิป เฟซบุ๊กบักเอินะครับผมค้นหาใน Facebook ขึ้นเพจบักเอินะครับทักมาเดี๋ยวผมจัดเป็นการจัดหาจองเรือให้นะครับเรือตกหมึกที่แสมสารครับผม
ได้ครับ ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ